อย่ามี สาม ความคิดนี้ในหัว ถ้าคุณอยากสำเร็จนะคะ สวัสดีค่ะ KruCJ นะคะ วันนี้ KruCJ จะมาให้เคล็ดลับดีๆในการที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจนะคะ ข้อที่หนึ่งเลย สิ่งที่คุณห้ามมีในหัวนะคะ คือมันยากเกินไปสำหรับฉัน ถ้าคุณคิดว่าทุกอย่างมันยาก มันจะไม่มีทางสำเร็จหรอกค่ะ เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนแนวความคิดใหม่นะคะ มันไม่มีอะไรยากเกินกว่าที่คุณจะทำได้ ถ้าคุณมีความพยายามที่มากพอนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่ามันยากนะคะ ตัดมันออกไปจากหัวนะคะ ต้องมีความคิดใหม่ว่าฉันทำได้ ฉันทำได้ และฉันทำได้แน่นอน แค่หาแนวทาง หาวิธีทำเท่านั้นเองค่ะ ส่วนข้อที่สองนะคะ มันเหนื่อยเกินไปค่ะ มันเหนื่อยมากเลย โอ๊ย แค่คิดก็เหนื่อยแล้ว ไม่อยากจะทำเลย ตัดมันออกไปนะคะ ถ้าคุณคิดแบบนั้น คุณจะทำ คุณจะได้ทำเหรอคะ คุณก็จะไม่มีวันได้ทำใช่ไหมคะ เพราะคุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยเหลือเกิน ถ้าคุณมันเหนื่อยเหลือเกิน แสดงว่าคุณมาผิดทางแล้ว คุณต้องไปศึกษาเพิ่มเติม คุณต้องไปหาแนวทางเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำมันจะต้องสนุกค่ะ มันจะต้องมีความสุขนะคะ ถึง ถึงจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นะคะ ส่วนข้อที่สามเลยก็คือ ผัดวันประกันพรุ่ง เดี๋ยวค่อยทำ เดี๋ยวฉันค่อยทำ ตอนนี้ฉันยุ่ง ฉันไม่มีเวลา ฉันยังไม่พร้อม ความรู้ยังไม่พอ ยังไม่อยากจะทำ ห้ามนะคะ ห้ามมีความคิดแบบนี้ในหัวนะคะ เพราะอะไร เพราะมันจะไม่มีวันที่คุณจะลงมือทำสักทีค่ะ แล้วความสำเร็จมันจะเกิดได้ยังไงล่ะคะ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจะต้องอย่าผัดวันประกันพรุ่งนะคะ จะต้องลงมือทำทันทีนะคะ นั่นแหละค่ะ คือเคล็ดลับความสำเร็จนะคะ สามข้อนี้นะคะ ต้องจำไว้แม่นๆนะคะ ว่าห้ามห้ามห้ามมีอยู่ในหัวเลยนะคะ ต้องปรับเปลี่ยนความคิดนะคะ เพื่อที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จนะคะ วันนี้ KruCJ มาให้เคล็ดลับดีๆนะคะ ก็หวังว่าทุกคนคงชอบนะคะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ KruCJ ด้วยนะคะ วันนี้ครูไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บาย